โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD ความท้าทายของระบบสุขภาพทุกประเทศทั่วโลก เป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตประชาชน ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของประเทศอย่างมหาศาล เพื่อให้คนไทยมีสุขภาพที่แข็งแรง นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ขับเคลื่อนนโยบาย คนไทยห่างไกล NCD มุ่งแก้ปัญหาในเชิงรุกที่จะช่วยให้คนไทยทั่วประเทศมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน ด้วยการส่งเสริมให้คนไทยมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสม โดยเฉพาะการกินอาหารแบบนับคาร์บเพื่อลดแป้งและน้ำตาล ต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคเบาหวาน และนำไปสู่โรคเรื้อรังอื่นๆ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสามารถลดการเกิดผู้ป่วย NCD รายใหม่ ลดความรุนแรงของโรคในผู้ป่วยเดิม โดยมีอสม 1,080,000 คน เป็นกลไกสำคัญในการส่งต่อความรู้ไปยังพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ทำให้คนไทยกว่า 50 ล้านคน ได้เรียนรู้การกินแบบนับคาร์บรวมถึงในระบบบริการปฐมภูมิ จัดให้มีศูนย์คนไทยห่างไกล NCD ที่เป็นหัวใจสำคัญในการเข้าถึงประชาชนทุกครัวเรือน พร้อมนวัตกรรม คลินิก NCD รักษาหาย NCD Remission Clinic ที่ช่วยให้ผู้ที่ป่วยก้าวถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการเข้าสู่ภาวะสงบของโรค Remission ด้วยการดูแลแบบองค์รวม เน้นการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างยั่งยืน ปัจจุบันเรามีศูนย์คนไทยห่างไกล NCD รวมกว่า 8,000 แห่ง ครอบคลุมทุกตำบล และคลินิก NCD รักษาหาย ครอบคลุมโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป และโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งในประเทศ โดยให้บริการภายใต้แนวคิดการดูแลสุขภาพที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล มีทีมบุคลากรทางการแพทย์ ร่วมกับอสม.ดูแลในพื้นที่ และในวันนี้นโยบายคนไทยห่างไกล NCD ได้ส่งผลสำเร็จให้เห็นเป็นรูปธรรม จากผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในคลินิก NCD รักษาหายกว่า 248,000 คน ผ่านกระบวนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และเข้าสู่ภาวะสงบของโรค NCD Remission กว่า 26,000 คน และยังหยุดยาได้กว่า 16,000 คน รวมผู้ป่วยที่สามารถหยุดยาได้มีมากถึง 25% ลดยาได้อีกกว่า 25,000 คน คิดเป็น 15% ช่วยให้ประเทศลดค่าใช้จ่ายด้านยาได้ถึงกว่า 700 ล้านบาทต่อปี นอกจากนี้นโยบายคนไทยห่างไกล NCD ยังได้รับความสนใจจากองค์การอนามัยโลก WHO นำมาเป็นแนวทางการแก้ปัญหาโรค NCD ในระดับโลกต่อไป ความสำเร็จของนโยบายคนไทยห่างไกล NCD ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หากปราศจากความทุ่มเทกำลังกายใจ และหัวใจบริการของท่านผู้บริหาร แพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และพี่น้องอสม.ทั่วประเทศ เพื่อเป้าหมายสำคัญ คือคนไทยสุขภาพดี อายุยืน 100 ปี